บ้าน ‘มาช่า วัฒนพานิช’ น้อยคนจะรู้ชีวิตมีคุณแม่2คน เราหลายคนคงรู้จัก ‘มาช่า วัฒนพานิช’ นักร้องนักแสดงสาวมากฝีมือ แต่น้อยคนนักที่จะรู้ถึงประวัติเบื้องลึกเบื้องหลังของดอกไม้เหล็กหญิงแกร่งคนนี้ โดยเฉพาะเรื่องครอบครัว ที่มาช่าเองไม่เคยเปิดเผยเท่าใดนัก ได้ออกมาทวีตข้อความและรูปว่า หลายคนอาจจะคิดว่าตนเป็นลูกครึ่งอะไร โดยเฉพาะแฟนรุ่นใหม่ๆอาจจะไม่ค่อยรู้ ซึ่งชีวิตตนนั้นเริ่มต้นจากการที่คุณปู่ส่งคุณพ่อไปเยอรมนี และคุณพ่อของตนก็ได้เจอกับคุณแม่ที่เป็นคนเยอรมนี ดั่งฟ้าลิขิตมา อย่างไรก็ตามแม้ว่าคุณแม่ที่ให้กำเนิดจะเป็นคนเยอรมัน แต่คุณแม่ที่เลี้ยงดูตนมานั้นเป็นคนไทย ซึ่งตนมีพี่น้อง4คน มาจากคุณพ่อคนเดียวกัน และเราก็อยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็ก ทว่าในตอนนี้มีพี่น้องคนหนึ่งเสียชีวิต และคุณแม่ไอริสก็เสียชีวิตแล้วด้วยเช่นกัน ดังนั้นภาพที่เห็นคือคุณแม่คนไทย คุณพ่อและพี่น้อง อีก2คนรวมตนเป็น3คน อ่านทุกข้อความแล้วต้องขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมากๆทุกๆคนเลย บางข้อความอ่านแล้วประทับใจมากเลย ก็ไม่รู้จะหาคำพูดอะไรมาพูดแทนความรู้สึกได้ ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆและผ่านไปได้ด้วยดี เราก็เป็นกำลังใจให้กันและกัน ชาจะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ และบ้านหลังใหญ่ที่เตรียมยกให้เป็นมรดกลูกชายกายนวพล และเป็นที่ทราบกันดีว่ามาช่าเคยคบหาดูใจอยู่กับนักร้องชื่อดังอย่างหนุ่ยอำพล จนตัดสินใจแต่งงานและมีลูกด้วยกัน1คน คือน้องกายนวพล ต่อมาทั้งคู่ได้หย่าร้าง โดยกายนวพลได้อาศัยอยู่กับมาช่าเป็นส่วนใหญ่ แต่หากทั้งคู่ก็ยังคงติดต่อกันอยู่ รวมถึงทางด้านมาช่ายังได้พาลูกชายน้องกายไปเยี่ยมคุณย่า และได้เจอกับอดีตสามีอยู่